อ่ะยังคงอยู่ที่เกาหลีนะคะ แต่ว่าเป็นข่าวเมาส์ไม่รู้เหมือนกันว่าออกมาแก้ข่าวเพราะไม่ใช่จริงๆ หรือว่าปัดแบบขอไปทีไว้ก่อนนะคะกับข่าวที่บอกว่าจองกุก
อืม
บี ที เอส เดทกับนักแสดงสาวอย่าง อี ยู บี ค่ะ ทาง Big Hit Music นะคะ ออกมาโต้ข่าวลือที่ลือกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วว่าจองกุกไอดอลหนุ่มแห่งวง บี ที เอส กำลังแอบเดทอยู่กับนักแสดงสาว อี ยู บี โดยก่อนหน้านี้ที่ทาง Big Hit Music จะออกมาโต้ข่าว ทางต้นสังกัดของ อี ยู บี ก็ออกมาโต้ข่าวลือนี้แล้วเช่นกัน ต้นตอนเนี่ยนะคะมาจากยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ก่อนหน้านี้เคยปล่อยข่าวลือที่สร้างความเสียหายให้กับ วี วง บี ที เอส มาแล้ว ซึ่ง วี ก็ได้เตรียมเดินหน้าเอาผิดทางกฎหมายกับยูทูบเบอร์คนดังกล่าวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วย ทางต้นสังกัดของ อี ยู บี เผยว่านักแสดงสาวชื่อดังไม่ได้รู้จักกับจองกุกเป็นการส่วนตัวเลยด้วยซ้ำ แต่ อี ยู บี กลับตกเป็นข่าวว่าแอบเดทกับจองกุกมามากกว่าหนึ่งครั้งตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมา คนใกล้ชิดก็ไปสอบถาม อี ยู บี ว่าเธอกำลังแอบเดทอยู่กับจองกุกจริงหรือเปล่า ทันทีที่นักแสดงสาวได้ยินคำนี้นะคะ เธอก็หัวเราะออกมาทันทีเนื่องจากมันเป็นข่าวที่ไม่มีมูลความจริงเลยแม้แต่นิดเดียว ปฏิเสธเสียงชัดแบบนี้ทั้งค่ายผู้หญิงทั้งค่ายผู้ชายเพราะฉะนั้นแฟนคลับสบายใจได้
อืมใช่
แต่ไปเอามาจากไหนอะ
ก็เนี่ยมีหมายศาลมาแล้วหนึ่งฉบับนะจากหนุ่มวีนะคะ
อ่า
เดี๋ยวก็มาอีกหนึ่งฉบับหลอกยูทูบเบอร์คนนี้นะคะ
ค่ะ <laughs>